ห้องสมุดประชาชนอำเภอกุดบาก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุดบาก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร ขอนำเสนอคลิปวีดิทัศน์ การส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ภายใต้หัวข้อ lifelong learning เพราะเราเกิดมาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของโลกในมิติต่างๆ การเปลี่ยนแปลงรูปแบบวิถีชีวิตไปสู่รูปแบบวิถีชีวิตแบบหลายช่วง การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอย่างก้าวกระโดด การแทนที่แรงงานด้วยเทคโนโลยีอัตโนมัติ รูปแบบการเรียนรู้ที่มีการพึ่งพาเทคโนโลยีมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรทั้งในระดับประเทศและระดับโลกก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุ สังคมดิจิทัล สถานการณ์ช่วงชิงแรงงานทักษะสูง และสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ได้ส่งผลต่อการพัฒนาประเทศทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา และเทคโนโลยี ถือเป็นตัวเร่งสำคัญต่อการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงระบบการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยมุ่งเน้นไปที่การจัดการศึกษาที่ครอบคลุมการศึกษาทั้งระบบ และกลุ่มคนทุกช่วงวัย เพื่อให้ประชากรทุกคนมีความรู้และทักษะศักยภาพที่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต และสามารถพัฒนาตนเองได้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลก การส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อรองรับการพลิกโฉมฉับพลันและวิกฤตโลก ที่มีต่อการปรับตัวของประชาชนทุกคนในมิติที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ตลอดชีวิต มุ่งต่อกลุ่มเป้าหมายต่างๆ ครอบคลุมทุกช่วงวัยประกอบด้วย กลุ่มเด็กและเยาวชน ห้องสมุดประชาชนอำเภอกุดบาก มีหนังสือสำหรับเด็กและเยาวชน เป็นหนังสือภาพ3มิติ หนังสือสำหรับเด็ก มีภาพ สีสัน เนื้อหาที่น่าสนใจ การอ่านหนังสือมีผลต่อพัฒนาการของเด็ก และยังเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทำให้เด็กมีแนวโน้มที่จะมีพัฒนาการที่ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย กลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงาน มีหนังสือที่เหมาะสำหรับการอ่านเพื่อความเพลิดเพลิน อ่านเพื่อแก้ไขปัญหา เพิ่มทักษะองค์ความรู้ เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอด สามารถปรับตัวให้ทันต่อสถานการณ์ และเรียนรู้ทักษะที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็ว เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงานอย่างมีประสิทธิภาพ กลุ่มผู้สูงอายุ มีหนังสือในการเตรียมความพร้อมด้านทักษะการใช้ชีวิต การเข้าสังคม การอ่านสำหรับผู้สูงอายุนั้น อ่านเพื่อป้องกันการลืมหนังสือ ยืดอายุของสมอง นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุอย่างเช่น กิจกรรมการออกกำลังกาย กิจกรรมโยคะ การฟังเพลง การทำงานศิลปะ หรืองานฝีมือต่างๆ นอกจากนี้ยังมีบริการคอมพิวเตอร์สัญญาณ Wi-Fi เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนทุกช่วงวัย มีทักษะด้านการใช้คอมพิวเตอร์ การใช้เทคโนโลยี โดยมุ่งเน้นให้ประชาชนมีทักษะที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิต แสวงหาความรู้ได้อย่างไร้ขีดจำกัด
เอาเงินให้เพื่อที่จะให้เขาเลือกตัวเองถูกไหม
ใช่
แบบนี้เป็นสิ่งที่ดีไหมคะ แล้วก็ไม่ควร ถ้าเขาให้เงินเราเอาไหมคุณหมอ เอาแล้วเลือกเขาไหม
ไม่ครับ
อ๋อ โอเค แสดงว่าเรามีการคิดวิเคราะห์ที่ดีนะคะ โอเคค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ